วันตรุษจีนคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะเฮงเฮงรวยรวยและสำหรับวันนี้นะคะฟ้าก็จะพาคุณลูกค้านะมาชมรถเด็ดที่จะเข้าในรอบประมูลวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะคะ เป็นรอบของวันพฤหัสนะ ซึ่งเป็นรอบแรกของ Special Day ของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะรอบแรกนี้ก็มีรถเด็ดมาเยือนคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะ เป็นรถบรรทุกทั้งหมด 6 คันด้วยกันนะที่พามาชมกันก่อนนะคะ ซึ่งทั้ง 6 คันนี้ก็คือเป็น Hino FC9 นะคะ Dominator 500 ทั้งหมดเลยนะคะ รายละเอียดของแต่ละคันนะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ปีไหน เอาพาไปดูกันเลยนะคะ ไปชมค่ะ โอเคค่ะ คือรถบรรทุกทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นรถบรรทุกติดหลังคานะ บางคันก็จะเป็นตู้ บางคันก็จะเป็นแบบผ้าใบนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถมาเลือกดูกันก่อนได้ทั้งหมด 6 คันเลยนะคะ มาเริ่ม คือทะเบียน 5333 นะคะ ขาวเทาเลข 1,000 กิโลนะคะ เป็นเกรด A นะคะนี่นะ เกรดย่อยก็จะเป็น F1B1 นะ สภาพยังดีนะคะ สภาพ ใช้งานเลยนะคะ มาดูคันถัดไปเลยคันที่ 2 คันนี้นะ 53387 นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ก็เป็นปี 20 เหมือนกัน เลขไมล์คันนี้เป็นคันนี้เป็นสีขาวนะ เลขไมล์คันนี้อาจจะเยอะขึ้นมานิดหน่อยก็คือเลขไมล์33,000 กว่ากิโลนะคะ รถเกรด A เหมือนกันนะ ก็คือโครงสร้างตัวถังก็ F1B1 เหมือนกันนะคะ สภาพก็ตามการใช้งานเลย สภาพทุกคันตามการใช้งานนะคะ มาดูกันต่อที่คันที่ 3 คันนี้ก็คือทะเบียน 533385 นะคะ ปี 20 นะ คันนี้เป็นสีขาว เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 15,000 กว่ากิโล แต่ว่าคันนี้เป็นรถเกรด A บวกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เกรด A บวกโครงสร้างตัวถัง F1B1 ไปดูกันต่อที่อันถัดไปนะคะ ทะเบียน 533386 นะคะ คันนี้ปี 20 เหมือนกันลูกค้าเป็นสีขาวเทา เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 33,000 กว่ากิโลนะคะ รถเกรด A ซึ่งเกรดย่อยก็คือ F1 B1 เหมือนกันนะคะ สภาพก็อยู่ที่การใช้งานทุกคันเลยนะคะ ถัดไปคันนี้ก็คือ 847143 นะคะ เป็น Hino FC9 เหมือนกันนะคะ คันนี้ Dominator 500 นะคะ คุณลูกค้าคะ คันนี้ดีหน่อยปี 25 นะคะ ซึ่งคันนี้เป็นสีขาวเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึง 65,000 กว่ากิโลนะคะ รถเกรด A นะคะ โครงสร้างตัวถังก็ F1 B1 นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อที่คันที่ 6 ของเรากันเลยนะคะ คันนี้ทะเบียน 533384 นะคะ ปี 20 ด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวเลขไมล์อยู่ที่ 43,000 กว่ากิโลนะ รถเกรด A บวกนะคะ A บวกนะ ซึ่งเกรดย่อยก็คือ F1 B1 เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าคะทุกคันนะก็จะอยู่ที่สภาพตามการใช้งานเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นทั้งหมดปี 20 นะคะ ไม่ถึงแสนเลยแต่ละคันนะ สภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เศษเลยมีแค่ 6 คันนี้เท่านั้นนะคะ ในรอบของวันพฤหัสที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะคะ เป็นรถเด็ดประจำรอบเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับรอบนี้นะคะฟ้าก็พามาดูรถเด็ดเป็นประมาณนี้กันก่อนนะคะ คุณลูกค้ารอบหน้าจะเป็นรถเด็ดแบบไหน รถเด็ดยี่ห้อไหน หรือรถเด็ดแบบอะไรนะ เดี๋ยวก็จะพามาดูกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับรอบนี้นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันตรุษจีนด้วยค่ะ